โศกนาจาก,กรรมเวทีหาเสียงประธานาธิบดีฉลม่มเหตุเกิดที่ประเทศเม็กซิโกข่าวใหญ่จากประเทศเม็กซิโกเหตุการณ์ที่เห็นอยู่นี้หลังจากที่ เวทีหาเสียงของประชานาธิบดีเม็กซิโกได้พังถล่มลงมามีคนเจ็บประมาณ70คนและคนเสียชีวิต9คนมาดูข่าวช่อง CNN รายงานข่าวกันเลยค่ะ <CNN 's S 2> kate, we're learning that at least 70 people are being treated for injuries in relation to that tragedy. thankfully, no more deaths on updates. nine people have been killed. one of them, just like you said, is a minor. but in the early hours of this thursday, kate, we're learning from cnn weather team. ทุกคนวิ่งหนีเอาตัวรอดลมพัดแรงประมาณ65กิโลเมตรต่อชั่วโมงเวทีได้ถลม่มลงแขกผู้มีเกียรติหลายท่านปลอดภัยแต่มีคนอีกจำนวนมากได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตมีหลายคนที่ติดอยู่ใต้เวทีหน่วยกู้ภัยก็พยายามที่จะช่วยให้ออกมา คลื่นแห่งโศกนาฏกรรมนี้ไม่มีใครคิดฝันที่จะเกิดขึ้นการหาเสียงครั้งนี้จัดขึ้นโดยผู้สนับสนุนประธานาธิบดีประธานาธิบดีได้รับความปลอดภัยในเหตุการณ์โศกนาฏกรรมครั้งนี้